สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องรจนา_ฉายาป้าอ้วนนะคะ วันนี้มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ป้าอ้วนสิพามาตำผ้าขี้ริ้วเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะ มารับเบิ่งกันเด้อค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ วิธีการตำผ้าขี้ริ้วของป้าอ้วนง่ายๆค่ะ ค่ะ มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้วนตำมาแล้วเด้อค่ะเด้อ ในนี้มีพริกกับกระเทียมเด้อค่ะเด้อ ตำมาแล้วเนาะ ป้าอ้วนกะมีผ้าขี้ริ้วลวกไว้แล้วเด้อค่ะเด้อ ผ้าขี้ริ้วเนาะ ป้าอ้วนลวกไว้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ป้าอ้วนจะใส่บักเขือเครือค่ะ หรือบักเขือพระสวดเด้อค่ะ บักเขือพระสวดค่ะ ซอยลงไปค่ะ มื้อนี้ป้าค่ะอ้วนลืมซื้อไอ้ผักหอม ผักหอมปี ผักหอมใบเลื่อยนะแม่ค่ะมาเนาะ พระสวดลงไป แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ หั่นมะนาวลงไป ใส่ทั้งเปลือกนิดหน่อยจะได้หอม ใส่เปลือกนำตอนหนึ่ง ป้าอ้วนใส่มะนาว หั่นมะนาว หั่นมะนาว ใส่หน่วยหนึ่งเลยนะคะเด้อ มื้อนี้คิดอยากใส่บักกอกนำค่ะ บักกอก รู้จักบ่พี่น้อง บักกอก อันนี้ก็บักกอก ใส่ลงไปค่ะ จ๊บ แล้วก็ยั่วๆให้มันเข้ากันนะคะ ยั่วๆ แล้วป้าอ้วนก็จะใส่น้ำปลาเด้อค่ะเด้อ 2 ช้อน ปลาแดก ปลาแดกต้มค่ะ 2 ช้อน ชูรสบ่ซื้อเด้อค่ะเด้อ ปลาแดกมันนัวอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ยั่วค่ะ ยั่วยั่ว แล้วก็ซิมเบิ่งค่ะ แซ่บ ใส่ผ้าขี้ริ้วลงไปค่ะ ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินไอ้เนื้อเนาะค่ะเนาะ ใส่ผ้าขี้ริ้วลงไป ยั่วค่ะ เห็นบ่คะ ยั่วอะไรค่ะ ยั่วค่ะ ยั่ว นี่แหละค่ะ เสร็จสิ้นค่ะ พอแล้ว ควักใส่จานเลยค่ะ เทบึ้มโลดพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ มากินกันเด้อค่ะเด้อวันนี้ มาต่อค่ะ ได้มาแล้วเชงเชงตำผ้าขี้ริ้ว แซ่บนำกันนะคะเด้อ สวัสดีอีกรอบนะคะเนาะ เมื่อวานนี้ป้าอ้วนบ่ได้มีคลิปให้เบิ่ง ยุ่งยากนำลูกนำหลานค่ะ นี่ค่ะ มากินตำผ้าขี้ริ้วนำกันเด้อ ได้หยังกินมื้อนี้ป้าอ้วนมาดึกแหน่เด้อค่ะ คำแรก แซ่บค่ะ เอ้า ค่อยลืมแนะนำผักเนาะ มีผักกาดหิน ผักชีลาว แล้วก็ผักแก้ช้ำในค่ะ มื้อนี้ช้ำใน ต้องกินไผ่บัวบก มาค่ะ ตอนใหญ่ค่ะพี่น้อง ผักกาดหิน กรอบกรอบ ขอโทษสำหรับคนบ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินผ้าขี้ริ้วนะคะเนาะ แต่ว่ามันกรอบมาก สุดยอดค่ะ กินข้าวแล้วห่อขามาเด้อค่ะเด้อ ดึกดึกยั่วยั่ว ยั่วยั่วอีหลีค่ะ ผักกาดหินขึ้นจมูก ขึ้นหูดัง ได้หยังกินเนาะค่ะเนาะ มากินเป็นหมู่กันเด้อค่ะ แซ่บค่ะ พ่อกับแม่ได้หยังกินน้อ แม่ ได้หยังกินมาเด้อ ตำผ้าขี้ริ้วเด้อมื้อนี้ค่ะ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บอีหลีค่ะ อยากจะบอกว่า ขอบคุณ ขอบคุณคนที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนเนาะ ป้าอ้วนก็ดีใจหลายหลายค่ะ มีคนติดตาม เป็นกำลังใจ มาเว้ามาคุยกันกับป้าอ้วนเนาะ แก้เหงา อยู่คนเดียวตามเคย แซ่บค่ะ แม่นไผอยากให้เฮ็ดหยังให้เบิ่ง หรืออยากให้กินหยังก็คอมเมนต์มา ถ้าสมมุติว่าป้าอ้วนเฮ็ดได้จั่งซี้เนาะ ป้าอ้วนก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้กินเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้เบิ่ง กินให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่สิ่งใดที่ป้าอ้วนบ่กิน ป้าอ้วนก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ อาจสิบ่ได้เฮ็ด กรอบมากค่ะ ไม่คาว แซ่บ ตอนนี้มีคนติดตามป้าอ้วน 28 คน หรือ 27 คน หรือ 27 หรือ 28 เนี่ยนะคะ ประมาณ จั่งใดก็ขอขอบคุณอีกรอบนะคะเด้อ ฝากกดแชร์ให้ป้าอ้วนหน่อยเด้อ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนนำเด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะ ดึกขนาดไหนตอนนี้ค่ะ ว่าสิบ่เฮ็ดแล้ว ก็คิดฮอดพี่น้อง ตอนนี้จักทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งค่ะ ป้าอ้วนยังมาตำผ้าขี้ริ้ว <laughs> ทีแรกว่าจะบ่เฮ็ด ท้องอืด กินข้าวบ่ตรงเวลาค่ะ ก็เลยคิดฮอดพี่น้องเนาะ ย้านพี่น้องถ่ายคลิปแหน่ คิดฮอดกัน ก็เลยป้าอ้วนก็เลยตัดสินใจเฮ็ดค่ะ ใจจริงป้าอ้วนอยากเฮ็ดซุมื้อนั่นล่ะค่ะ คิดฮอด อยากมีคนมาเว้านำ อยากมีคนมากินข้าวนำ กินข้าวผู้เดียว แทบจะซุมื้อค่ะ การอยู่คนเดียวมันก็เหงาเนาะพี่น้อง อยู่คนเดียวก็เหงา มีคนอยู่นำบางเทื่อก็ เราต้องเข้าใจทั้งสองฝ่าย หลายๆ อย่างเนาะ เว้าบ่ถูก แซ่บ มากินกับป้าอ้วนค่ะ ใบบัวบก กับการผิดพลาดมื้อนี้ จะแก้ช้ำในของป้าอ้วน คำใหญ่ๆค่ะ ตาเครียดกินผ้าขี้ริ้ว อยู่เฮือนเจ้าก็หลาย เจ้าลองเอามาตำเบิ่งเด้อผ้าขี้ริ้วหะ <laughs> ไอ้แป๊ะ กินผ้าขี้ริ้ว อยู่เฮือนเจ้าก็หลาย ให้อีอ้อตำปันกินเด้อ สิกรอบคือของข้อยกินอยู่บ่ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับป้าอ้วนหน่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวป้าอ้วนจะค่อยๆพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าป้าอ้วนนี่บ่เก่งเลยค่ะ เกี่ยวกับใช้คอมใช้โทรศัพท์อย่างซี้ ข้อยบ่เก่งพี่น้อง เราค่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ค่อยๆศึกษาเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆเรียนรู้ ป้าอ้วนแบบ ผิดพลาดประการใด หรือมันบ่ชัด โอ้ย เบิ่งแล้ว คือเฮ็ดแบบเป็นจั่งซี้ อิหยังประมาณนี้เนาะ ข้อยก็ขอโทษทุกคนนะคะเด้อ ข้อยเฮ็ดบ่เป็น แต่ข้อยก็อยากมาเว้ากับผู้เจ้า อยากหาหมู่คุยหมู่กิน เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ คอมเมนต์มา เพราะว่าเหงาอีหลีพี่น้อง แซ่บขนาดค่ะ กินแต่ตำผ้าขี้ริ้วเนี่ยค่ะ แซ่บ แนวมัก กินหยังก็แซ่บเบิดเนาะค่ะเนาะ ขึ้นอยู่กับผู้มัก แนวกินก็ได้ คำข้อยบอกว่า อุ๊ย อันนี้แซ่บ มันก็แซ่บข้อย แต่บางคนเขาเจ้าบ่กิน เขาเจ้าก็ อุ๊ย บ่แซ่บ เป็นตาขี้เดียจเลย นู่นนี่นั่นจั่งซี้ แต่ข้อยอะเนาะ ถ้าบางคนก็เฮ็ดนู่นนี่นั่นกินก็ มันก็บ่ได้ถูกใจถูกปากของคนทุกๆคนเนาะค่ะ หรือเว้ากันง่ายๆ มักไผก็มักมันเนาะ มักก็ติดตามกันไป เบิ่งกันไป กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจเป็นหมู่กันไปเรื่อยๆ นะคะเนาะ ขอให้ฮักกันไปนานๆ เลยค่ะเด้อ เอ้า มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ป้าอ้วนก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ป้าอ้วนหน่อยเด้อค่ะเด้อ ป้าอ้วนก็จะค่อยพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆ เนาะ สำหรับมื้อนี้กับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้นะคะเด้อ ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าอ้วนนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ